สวัสดีครับ ผมแอน ROD STORY ครับผมและช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วง Talk Story ช่วงที่เราจะนำสาระดีๆ รวมไปถึงข้อมูลข่าวสารที่น่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันได้เองครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง Talk of the Town มากในวงการของรถยนต์นั่นเองนั่นก็คือการเปรียบเทียบกันระหว่างรถไฟฟ้าหรือรถ ev กับรถน้ำมันรถสันดาปกันนั่นเองนะว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงช่วงนี้น่าใช้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเราควรเราต้องใช้รถน้ำมันต่อไป หรือเราจำเป็นจะต้องปรับตัวไปใช้รถ ev กันนะถ้าใครสงสัยเอางี้เอาเป็นว่าวันนี้ทางทีมงาน Talk Story ของเราก็เลยได้รวบรวมการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจบคลิปนี้รับรองรู้เรื่องแน่ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันทีละอย่างกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากอย่างแรกก็เลยนะ ก็คือแหล่งพลังงานนั่นเอง รถไฟฟ้าครับสามารถชาร์จไฟฟ้าได้ทั้งจากที่บ้านนะ ที่สามารถติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย โดยที่ค่าติดตั้งจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ได้ หรือว่าบางที่ก็อาจจะแถมฟรีให้ แต่ว่าตรงนี้คุณจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมตัวที่บ้านด้วย บ้านคุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบ สามสิบ แอมป์ด้วยนะ ตรงนี้ ฉะนั้นมิเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนด้วย ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จเองเนี่ยก็จะค่อนข้างนานแหละ พูดเลยว่านาน ขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องชาร์จด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่อีกด้วย แล้วก็กำลังไฟฟ้าของเครื่องชาร์จด้วยครับ ส่วนในกรณีของรถน้ำมันนั้นสามารถเติมน้ำมันได้ที่สถานีบริการน้ำมันทั่วไปนะ แล้วก็จะใช้เวลาในการเติมเนี่ยไม่ยาก อันนี้ข้อดีเลย ต้องบอกเลยนะว่ารวดเร็วทันใจเติมจริงๆเนี่ยไม่น่าเกิน สอง นาทีก็ได้แล้วนะ ทีนี้เรื่องต่อไปครับก็คือความสิ้นเปลืองพลังงานนั่นเอง รถไฟฟ้าต้องบอกเลยนะครับว่าค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ถ้ารถน้ำมันเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม บาทต่อกิโลเมตร รถน้ำมันอันนี้ผมเอามาเป็นน้ำมันล้วนๆนะ ผมไม่ได้พูดถึงไฮบริดเพราะไฮบริดเนี่ยมันอยู่ระหว่างกลาง เอาแบบนี่เลย เอาแบบน้ำมันเน้นๆกันไปเลย และอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันเนี่ยผมพูดถึงในกรณีรถใหม่นะ ถ้าเป็นรถเก่าๆก็กิโลนึงอาจจะมากกว่านี้ แต่นี้เราพูดไม่ได้หรอก เพราะว่ารถไฟฟ้าเรายังไม่เคยลองเอาว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่มันเก่าๆแล้ว มันจะกินน้ำมันขนาดไหน เพราะว่ารถไฟฟ้าเพิ่งเข้าไทยมาก็ยังไม่นานนะ ฉะนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าประมาณนี้ก็ไปก่อนนะ อย่างที่บอกครับว่าอันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยเบื้องต้นที่เปลี่ยนได้จากหลายปัจจัยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นทั้งขนาดเครื่องยนต์ทั้งการใช้งานการขับขี่หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็นะผมไม่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าข้ามไปเรื่องของการซ่อมบำรุงกันเลยดีกว่า การซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนสำคัญเนี่ยมันน้อยซ่อมบำรุงได้รวดเร็วจริงๆนะบางคนไม่ทราบว่าจริงๆมันซ่อมง่ายกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่านะแต่ว่า ค่าแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงมากนะหากจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในครั้งหนึ่งหรือมีปัญหาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็เรามาพูดกันสักนิดนึงนะถ้าเป็นอย่าง mg ก็อาจจะอยู่ประมาณหลักหมื่นถ้าอยู่เป็นพวก บี เอ็ม Mercedes-Benz ก็อยู่ประมาณหลักแสนแต่ว่าตรงนี้ในหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการรับประกันให้มาครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็อยู่ที่แปดปีแหละแน่นอนนะสำหรับตัวแบตเตอรี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเห็นชาร์ตของตัวราคาแบตเตอรี่เนี่ยทุกๆปีเขาจะราคาลงขึ้นเรื่อยๆไอ้ตรงนี้ผมก็บอกไม่ได้นะว่าพอมันครบแปดปีหรือถึงเวลาที่มันเสียเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่แต่เอาเป็นว่ามันประมาณนี้ละกันทีนี้รถน้ำมันนะครับมันจะใช้อะไหล่ในจำนวนที่มากกว่านะมีเครื่องยนต์ที่มีความซับซ้อนมากกว่าไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะทำให้การซ่อมเนี่ยมันอาจจะจุกจิกกว่าเนาะแล้วก็ในเรื่องของ maintenance อีกอย่างหนึ่งในการ maintenance ของรถไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปดูตารางของการ maintenance รถไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยคุณจะเปลี่ยนของเหลวอยู่แค่อย่างเดียวคือน้ำมันหล่อเย็น <laughs> แค่นั้นเลยนะถ้าเป็นรถน้ำมันนอกจากน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำกรองแอร์คือโหอีกหลายอย่างเยอะแยะมากเลยนะอันนี้ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกันยังไงเดียเพราะว่าเรื่องของค่าแบตเตอรี่เองรถไฟฟ้ามันก็สูงกว่านะแต่ในระหว่างการที่ใช้มันก็น้อยกว่าในทางกลับกันเองรถไฟฟ้าเองเนี่ยมันอาจจะซ่อมจุกจิกกันมากกว่าก็จริงแต่มันก็เป็นมาตรฐานในการซ่อมว่าปีต่อปีในแต่ละหลักทุกๆหมื่นโลมันก็เป็นตามนั้นของเขากันอยู่แล้วนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าชั่งใจเอาหน่อยแล้วกันนะครับทีนี้มาดูถึงเรื่องของสมรรถนะรถยนต์กันบ้างดีกว่ารถไฟฟ้าครับเป็นเครื่องยนต์เสียงเงียบแล้วก็มีการอัตราการเร่งที่ดีกว่าดีกว่าจริงๆถ้าไม่เชื่อลองไปเหยียบดูมันเป็นมอเตอร์คุณเหยียบปุ๊บมันไปปั๊บจากศูนย์ถึงร้อยคุณเหยียบปั๊บมันก็พุ่งไปประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าตัวรถน้ำมันเองเนี่ยมันจะมีเสียงที่มันดังกว่าแล้วก็จะมีการกระชากของเครื่องยนต์ด้วยนะอาจจะไม่ smooth แต่อันเนี้ยก็แล้วแต่บุคคลอีกถ้าคนที่ชอบความนุ่มนวลอย่างผมเป็นคนชอบความนุ่มนวลแน่นอนผมเชียร์รถไฟฟ้าอย่างบางคนชอบความซิ่งๆรถไฟฟ้าผมว่าไม่ตอบโจทย์ไปรถสันดาปเหมือนเดิมดีกว่านะมันมีการกระชากมันได้ feeling ในการขับรถจริงๆเลยแหละนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองแน่นอนครับอันนี้รถไฟฟ้าไม่ปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วในขณะที่รถน้ำมันเนี่ยปล่อยมลพิษนะและถ้าหากเป็นรถยนต์รุ่นเก่าๆหรือว่าดูแลไม่ถูกต้องก็ยิ่งหนักกันกว่าเดิมด้วยอีกนะตรงนี้เขาบอกไปแล้วไงครับว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเขาต้องการความร่วมมือจากหลายๆแบรนด์รถยนต์ที่ผลิตรถมานะให้อย่างน้อยๆเนี่ยให้ลดการปล่อยปริมาณของมลพิษหรือว่า ซี โอ ทู ให้ได้มากที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยแต่มันจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะเพราะตอนนี้มันอีกแค่เท่าไหร่เองอะเจ็ดปีเองอะผม <laughs> ต้องรอดูกันต่อไปนะครับในสำหรับเรื่องนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาสรุปคร่าวๆกันหน่อยนะครับผมในสำหรับตัวของรถยนต์น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ใช้กันทั่วไปนะขับเคลื่อนด้วยระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมีหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้ตามความต้องการของผู้ขับขี่เลยอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาอีกข้อหนึ่งนะนะไม่ว่าจะเป็นในแบบของ เอส ยู วี เองในแบบของรถสปอร์ตรถกระบะรถของของมีให้เลือกได้มากกว่าสะดวกสบายกว่าในการขับขี่ทางไกลอันนี้แน่นอนนะมีสถานีให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ตลอดหลายแห่งหรือถ้าน้ำมันหมดจริงๆก็โหสามารถขับมอเตอร์ไซค์เอา จ้างเขาเอามาใส่ขวดได้แนะนำให้เป็นขวดแบบมาตรฐานหรือไม่ก็ต้องเป็นขวดแก้วนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยราคาเองก็เป็นมาตรฐานเนาะสามารถหาปั๊มน้ำมันใกล้บ้านได้ง่ายถ้าไม่ใช่ถิ่นทุรกันดารจริงๆนะแล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยสบายมากเลยไม่จำเป็นต้องวางแผนก่อนล่วงหน้าแล้วก็อะไหล่เนี่ยเมื่อเกิดการชำรุดเสียหายสึกหรอมีให้เลือกเปลี่ยนได้หลากหลายครับหลายยี่ห้อของแท้ของเทียมเทียบได้หมดทุกที่ซ่อมง่ายทุกที่เป็นมาตรฐานซ่อมได้ง่ายด้วยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียครับก็คือเครื่องยนต์ในแต่ละรุ่นเนี่ยขนาดจะมีอัตราในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่แตกต่างกันยิ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เก่าดูแลรักษาแบบไม่ดีก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสูงปล่อยก๊าซมลพิษเยอะด้วยเนาะทำให้มีปัญหาเรื่องมลภาวะต่างๆอีกอย่างหนึ่งเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยอาจเกิดปัญหาเครื่องกระชากหรือว่าการเร่งเครื่องที่ไม่ดีนะในขณะที่เราขับขี่เนี่ยส่งผลให้เกิดเสียงดังแล้วก็อาจจะเกิดอาการเสียหายได้ง่ายด้วยนะครับผมถัดไปนะเป็นการสรุปของทางรถไฟฟ้ากันบ้างรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าไม่ได้ใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงเลยฉะนั้นข้อดีของเขาก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ที่บ้านหรือสถานีบริการที่ใช้บริการครับโดยที่ค่าน้ำมันให้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยการชาร์จสูงสุดจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ตอนนี้นะนะแบตเตอรี่จุได้ หกสิบ กิโลวัตต์ใน หนึ่ง ชั่วโมงจะสามารถชาร์จได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นั่นเองนะสมมติถ้าต้องการชาร์จเต็ม หกสิบ กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ประหยัดก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกันนิดนึงผมเปรียบเทียบไปดูแล้วกันนะสมมุติว่าไฟฟ้าหนึ่งหน่วยเนี่ยคือหนึ่งกิโลวัตต์มันคือสามบาทชาร์จไฟหกชั่วโมงจะเท่ากับ สิบเอ็ด คูณ สาม คูณ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ซึ่งสามารถขับได้ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทต่อกิโลเมตร อ่า อันนี้คือซึ่งพอคำนวณกับราคาน้ำมันที่อยู่ สามต่อห้า บาท สามถึงห้า บาทต่อกิโลเมตรแล้วเนี่ย แน่นอนว่าไฟฟ้าเนี่ยมันถูกกว่า มันจะประหยัดได้มากกว่า ลดก๊าซมลพิษได้มากกว่านะ ไอเสียจากเครื่องยนต์จะไม่ค่อยมี เพราะว่าขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดมลพิษครับ ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การขับขี่เนี่ยเบาเงียบแล้วก็สบายไม่มีเสียงด้วย ในขณะเดียวกันอัตราการเร่งเนี่ยก็ดีด้วยนะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับผมแน่นอนข้อเสียข้อแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสถานให้บริการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันมีน้อย มันน้อยไม่พอในแต่ละจุดให้บริการเนี่ยมันก็น้อยไปอีกด้วย รวมไปถึงการบริการเองก็ยังไม่ได้ครอบคลุมไปทุกพื้นที่หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆก็ยังไม่มี นี่ยังไม่รวมกับที่ออกข่าวมานะว่าที่มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าอยู่ในห้าง คือฉันไม่ได้ชาร์จอ่ะอ่าแต่ฉันจะจอดที่ตรงนั้นน่ะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่ล่าสุดก็จะมีข่าวนี้ขึ้นมาก็อยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆนะอันนี้ผมพูดไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือใช้เวลาในการชาร์จค่อนข้างนาน ต่อให้เป็น fast charge ก็แบบ fast charge เนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็จริง แต่มันคือศูนย์ถึงแปดสิบ ถ้าเกินแปดสิบไปแล้วมันไม่ใช่ fast charge อ่า อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือขนาดความจุของแบตเตอรี่ครับผมราคาของรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยถ้ามันเปรียบเทียบกันก็อยู่จากตัวแบตเตอรี่นี่แหละนะครับผมหากเทียบกับรถยนต์ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยที่เขามาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยราคาค่อนข้างแพงกว่ามากนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้รวมถึงค่า maintenance เลยนะค่า maintenance อย่างที่บอกไปบอกว่าตัวของแบตเตอรี่เองเนี่ยราคาสูงมากๆอย่าให้พังกันเลยแต่ก็จะมีข้อดีก็คือประกันของเขาเนี่ยมันจะยังอยู่อยู่ประมาณแปดปีอยู่แล้วน่าจะเกือบทุกแบรนด์นะครับผมหลังจากแปดปีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์นี้หลังแปดปีอีกทีนะครับผมระยะการขับขี่ที่สั้นกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะต้องแล้วแต่ความจุอีกเหมือนกันความจุแบตเตอรี่นั้นเพียงพอต่อการเดินทางหรือไม่คุณต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆสำหรับการเดินทางไปต่างจังหวัดนะไม่ฉะนั้นทริปแห่งความสุขอาจจะเป็นทริปแห่งความล้มเหลวก็เป็นได้นะครับผมส่วนมากความจุของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลวัตต์ซึ่งจะวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรหกร้อยอาจจะเวอร์ไปอาจจะไม่ค่อยมีหรอกน้อยนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอันนี้ มันเป็นการทดลองที่อยู่ใน laboratory นะครับผมยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องควรคำนวณระยะทางก่อนการเดินทางให้ดีหากจะต้องเป็นการขับขี่ระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ครับจึงมีอะไหล่ให้เลือกเปลี่ยนเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะอีกอย่างนึงก็คือราคาในการเปลี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงอยู่ด้วยนิดนึงเพื่อนๆเองก็ต้องศึกษาในเรื่องของนี้ด้วยนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลกันเองว่าคุณใช้งานยังไงเหมาะแก่การขับขี่ในเมืองหรือไม่มีเวลาในการสะดวกที่จะต้องชาร์จในแต่ละวันหรือไม่ถ้ามีผมเชียร์รถไฟฟ้าแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีเวลามาจะต้องคอยชาร์จในทุกวันนะหรือว่าจำเป็นที่จะต้องขับขี่เดินทางไกลบ่อยๆเองหรือว่าจริงๆแล้วชอบความดุความดิบของเครื่องยนต์ยังคงรักความเป็นสันดาปแบบนี้อยู่แน่นอนผมเชียร์รถน้ำมันอยู่แล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับผมว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยอยากจะหาประกันดีๆสักเจ้าหนึ่งแน่นอนผมแนะนำประกันรู้ใจเลยนี่ประกันรู้ใจเนี่ยเป็นประกันที่สามารถเลือกแบบแผนได้เองออกแบบดอกเบี้ยได้ตามใจที่สำคัญดอกเบี้ยเนี่ยสามารถเช็คผลรู้ได้ใน หกสิบ วินาทีถ้าสนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเช่นเคยครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับก่อนจากกันขอฝากไว้นิดนึงครับพวกเราบริษัท ดี เอส Organizing นะรับรีวิวทุกอย่างอยากให้พวกเรารีวิวอะไรติดต่อพวกเรามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอน ROD STORY และทีมงาน Talk Story ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ